อ่า แม่ เสียงน้อยๆดิลูกโอ้โห เสียงโหดจังเลยตัวเล็กๆ <laughs> ยาดาเรียกค่ะแม่แม่ยาดาหาย
น้านุ่น ไม่ตัวนุ่น
<laughs> มีตัวนู่น
ยังงั้นนุ่น
อ่ามาแล้วนะเรียกดิมาแล้วมาแล้ว แม่ แม่ แม่ลูกแกะมานะคะลูกแกะมาหายาดา โอ้ยเสียงทำไมไม่คุ้นเลยวะเสียงแม่ตัวนี้ทำไมมันแหวดจังเลยนะคะนี่ออกมาแล้วนะ ออกมาแล้วยาดา นี่เบบี้ด้วย
แม่
โอ้
แม่
อ่ามาหาแม่ยาดา มาหาแม่ยาดานะคะ <laughs> ไม่รีบไม่ร้อนนะคะวันนี้พักผ่อนแบบชิลๆกับลูกหลานเดินเล่นสวน ชมสวนนะคะ
แม่
ยาดาชอบมากเลย <laughs> ไม่กินหรอกลูกโอ้แก๊กเบบี้ โอ้ดูเจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวเล็กโอ้
อันนี้พ่อนะ
อันนี้แม่แม่น่ะมีนมด้วยเห็นไหมนะเบบี้ตามหลัง
นี่เอง
ยานี่ไงเบบี้ เบบี้น่ารักมากเลย
มากินแล้วกิน
มาแล้ว เอ้ย ลูกแกะน้อยนะคะ
แม่
ยาดาชอบใหญ่เลย ฝรั่งน้อยไม่มาไม่ได้เห็นเลยนะคะ
แม่
เออ
แม่
มันมองมองยาดาเพราะว่าทำไมยาดาร้องไม่เหมือนเขาวะ <laughs>
แม่
โอเคลูกปะร้อนแล้วลูก กลับกันแล้วอ่าต้องให้ก่อนโอเคยาดาไม่ยอมหนีนะคะ ยาดาจะอยู่กับแกะนะคะ มันไม่กินเหรอลูกมันแห้งไงหนูให้ของแห้งมันแห้งไงลูก ไอไอไอตัวแกะน้อยงง งงกับเสียงยาดา
แม่
<laughs> เอาออกมาหมดเลยนู่นไงตัวพ่อมันลูกตัวใหญ่อะนู่นเห็นไหม นี่ตัว
อ้วนอ้วน
ยาจ่าฝูง
โอ๊ยโอ๊ย
สวยไหมตัวนู้นอะ
เจ็บ
จ่าฝูงนะคะ
คัน
อันนี้ตัวเมียล้วนๆมีตัวพ่ออยู่ตัวเดียวเห็นปะตัวนี้ อ่าไปได้แล้วค่ะยาดาอะไรบ๊ายบาย
แป๊บนึงเดี๋ยว
อือฮะ
เอาวันนี้วางไว้ก่อน
อันนี้วางไว้ก่อนเหรอลูก
วางไว้ข้างใน
อ้โห ได้ได้ยาดายาดาจะอยู่กับแกะแล้วนะคะ ได้ได้
บ๊ายบายจ้า
บายบายค่ะ
บ๊ายบายลูก
ชอบตัวไหนยาดาชอบตัวไหนลูก
ตัวเล็กสีดำตัวเล็ก
เนาะ เบบี้
ใช่
แต่ป๊าป๊ามันสวยมากเลยนะเห็นปะ
อันไหนอะ
ตัวใหญ่ไงตัวผู้ตัวเดียวเห็นปะน่ะพ่อฝูงจ่าฝูง
อันไหนอะ สีไหนอะ
นู่นไงไอ้ตัวมีเขาอะ
ขาว
ตัวมีเขาใหญ่สีขาว
สีขาว
ใช่อันนั้นน่ะเขาเรียกว่าป๊าป๊าฝูง อันนอกอื่นเป็นตัวเมียหมด
ก็ แล้วมาเป็นแบบนี้เหรอ
ใช
หนู่มาเป็นแบบนี้เหรอ
สวยมากเลยเห็นไหม นี่สวยมากเลย
แล้ว มี มี
มีเขาด้วย
จับ
ยืนงง
ป้าอันนู้น
เนี่ยยืนงง
ป้าป้าสีขาวจับเจ้าตัวเล็กเบบี
เนี่ยตัวเล็กเบบี
แล้วก็
อันนี้ตัว
ทุกตัวเลย
ตัวสีขาวก็ยังเป็นเบบีอยู่นะบีอ่ะ
พี่นาชอบทุกตัว
อ่ายาดาชอบทุกตัว นะเอาไปบ้านเราไหมลูก ไปค่ะบายบาย